ก่อนสิไปเฮ็ดงานก็ต้องให้หัวอาหารกระต่ายก่อน กระต่ายซื้อมาตั้ง 500 เลี้ยงกระต่ายบ่ได้ลูกแต่ได้ความสุขนะคะทุกคน หิวแล้ว หิวแล้ว แต่ก่อนเอาไว้หลังบ้าน บัดนี้ย้ายมาไว้หน้าบ้านนะคะ มื้อนี้ตี๋เล็กพาเอาคุณปู่ออกไปทำงานนะคะ เพราะว่าบ่ได้ขี่โดนนะคะ ย้านเพิ่นงอแงนะคะ คุณปู่ วันนี้สายซิ่ง <laughs> เอาคุณปู่ไปเฮ็ดงาน มันแรงอีหลีเด้พี่น้อง มันบ่ธรรมดาเด้คันนี้ ต่อไปคันนี้อาจจะเป็นรถส่งน้ำมันก็ได้นะคะ ไปทุกคน ไปทำงานกัน วันนี้เราห่อข้าวไปกินด้วย พี่น้องฟังเสียงประตูเด้อ โอ้โห ข่อยว่าเป็นรถเสียห้าง <laughs> ใส่แนวหมุนเด้ แบบที่หมุนกระจกแบบมือรีโมทนะ <laughs> อย่าลืมไปจอดเอาเขาเด้อ ข้าวคุณตา ไปส่งข้าวคุณตาด้วย ไปพี่น้อง คุณปู่จวด เนี่ย บ่ได้ขี่โดนแหละ เนี่ย มีแต่ห้อง <laughs> เย้ ม่วนเสย เอา มันหายากเด้อรถคุณปู่ คุณปู่ใส่ได้ทุกอย่างนะคะ ถังน้ำมัน ถังน้ำแข็ง ถังอะไหล่เหมือนกันทุกอย่าง บรรยากาศมันหนาวนะคะ แล้วเฮาก็บ่ได้อยู่นำรถตลอด ก็คือ มันอยู่ใกล้บ้าน ก่อนหน้านี้นะคะ รถคันนี้วางแผนไว้ว่า รถคันนี้วุ้นวางแผนไว้ว่า เอาไว้ขี่เลาะแถวบ้านเวลาเฮ็ดงานใกล้ๆบ้าน นี่ก็คือได้โอกาสแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้มันบ่ทันได้ลงโตก็เลยบ่ได้เอาน้องมาขี่ จ่งเสากระท่อมเพิ่นไว้แน่
จ้า
ไปซื้อเครื่องดื่มก่อนพี่น้อง ซื้อเครื่องดื่มเสร็จแล้วจ้า แต่ว่ามันเต็มถัง มันมีแอร์บ่นี่
มีแอร์ธรรมชาติ
<laughs> พี่น้องบอกข่อยว่าแอร์ธรรมชาติ
แอร์มีแต่ว่า
กระจกก็บ่ให้กันหมุนแหม แวะเอาข้าวบ้านคุณยายไปให้คุณตาที่โรงงาน คุณตาเอาอ้อยไปเท โอ้ แนวกินหลายแท้ <laughs> ผิดเทื่อเดียวอันนี้ล้น <laughs> ไปจวด ได้ขี่เป็นได
ม่วน
ม่วนติ
เออ
หารถจะได้หาได้คือเจ้าของเถอะบุ น้ำมันเต็มถังจ้า รอดูว่าน้ำมันเต็มถังจักบาท น้ำมันเต็มถัง เทบ่เล่นบ่
200
เอา ก็สิเต็มส่ำนั้น มันมีตัวเก่าอยู่บ่
เก๋มันเต็มนี่บ่เห็นติ
เก๋ตัว <laughs> เติมน้ำมัน 200 เต็มถังก่อนนะ <laughs> แนวนี้ตัวได้จูงบ่จูงนำเด้อ ไปพี่น้องไปเฮ็ดงาน ข้าวคุณตาเรียบร้อย เฮากะจวดมาหน้างานนะคะ กินลมชมวิวไประหว่างทางนะคะ แบบย้อนยุค ขับรถเก่าๆ เฮาก็ต้องเฮ็ดโตย้อนยุคนะคะทุกคน <laughs> โอ้ เอาบรรยากาศย้อนยุคอยู่เด้นี่ เห็นบ่ ต้นตาลหาเบิ่งยากเด้นี่ ระหว่างทางมีต้นตาล แล้วก็มีสระน้ำ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศระหว่างทางไปเฮ็ดงานนะคะ นี่แหละเขาบอกว่าเฮ็ดงานไปนำ ใช้ชีวิตไปนำ อย่าฟ้าวเฮ็ดงานแล้วไปใช้ชีวิตทีหลัง มันสิตายถิ่มก่อน ตอนนี้ล่ะ ตอนยังมีชีวิตอยู่ เฮาก็ใช้จั่งซี้ล่ะ ใช้ชีวิตน่ะ ใช้ชีวิตแบบใดก็ใช้ชีวิตให้มีความสุข เฮ็ดงานไป ใช้ชีวิตไปให้มีความสุขไป มันจั่งบ่เมื่อย ก็เที่ยวไปในโต เห็นบ่นี่ บรรยากาศคือจั่งอยู่สวนนก <laughs> นั่นเห็นบ่ นกเต็มเลย เหมือนแบบบรรยากาศแบบชิลๆ สามีพามาเที่ยวสวนนกอีหยังจั่งซี้นะทุกคน เบิ่งเห็นบ่นั่น มีแต่นกเลย ขาวจะผากอยู่นั่น เห็นบ่ เราไม่ต้องไปเสียตังค์เยอะ เห็นไหม นี่มีแต่นกเลย ขาวจุกพูกอยู่นี่ โอ้ มันคือหลายแท้ตี๋ เนี่ย อุ้ย ตี๋เขาถ่ายรูปแป๊บนึง บรรยากาศสวนนก โรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์ ทีมงานสงสัยกำลังสิกินข้าวนะคะ บ่ทันได้เริ่ม สงสัย ถึงแล้ว เอาหายไปไสคันหนึ่ง ไปไสคันหนึ่ง โอเคค่ะทุกคน ฮอดหน้างานเรียบร้อย ก็สิเติมน้ำมันรถนะคะ เติมน้ำมันรถ เตรียมพร้อมไว้ถ้าแล่นงานนะคะ ตอนนี้ทีมงานก็ยังนิ่งอยู่ บ่ทันได้มีความเคลื่อนไหวอะไรนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้า วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ